สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น
ของขวัญทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ค่ะ ทำขนมเปี๊ยะ อะไรนะ
<laughs> ไม่เหมือนที่เตรียมเลย ขนมบ้าบิน
ใช่ขนมป้าบิน
ใช่จำได้ไหมที่เมื่อวันที่เราไปเที่ยวกันอะที่เราไปเดินตลาดนัดอะแล้วหนูกินมะพร้าวอะจำได้ไหมคะ เออจำ
นี่เราก็มี
ที่ อย่าพึ่งสิคะ
แป้ง
ที่อธิบายไม่เสร็จเลย ที่เราไปซื้อมะพร้าวอะที่ลูกแพงๆจำได้ไหมแม่เก็บมะพร้าวไว้ แม่ก็เลยว่าจะเอามาทำขนมแม่ก็นั่งคิดอยู่นานเอ๊ะมะพร้าวอ่ะมันจะทำยังไงดีเพราะว่าเสียดายลูกตั้งเกือบ500ที่เรากินกันวันนั้นจำได้ไหม จำได้ไหมคะแพงมากแม่ก็เลยเก็บลูกมะพร้าวไว้ใส่ตู้เย็นล้างก็คือกินน้ำหมดแล้วก็ไปล้างแล้วก็
ไว้ผ้า
เฉาะแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็นั่ง search ในเน็ตดูนะเอ๊ะไอ้มะพร้าวมันทำอะไรได้บ้างเนาะก็ไปเจอบ้าบิน มันใช้ ส่วนผสมงะแค่1 2 3 4 4อย่างแล้วมันก็เป็นของที่เรามีในบ้านอยู่แล้วก็เลยลองเอามาทำกัน เดี๋ยว ลองทำดีกว่านะว่าน่าว่ามันจะกินได้หรือเปล่าคือทำมันคงทำได้แต่ไม่รู้จะมันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวให้ของขวัญเป็นคนอธิบายเนาะว่ามีอะไรบ้างอยากอธิบายอยากจะบอก โอเคอธิบายพี่ก็ซิว่ามีอะไรบ้างค่ะอ่ะโอเค แป้งเท่าไหร่คะ แป้ง210กรัม โอเคก็เลยคะ มะพร้าว 100กรัม
มะพร้าว
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าว100กรัม เกลือนิดหน่อย ส่วนน
แล้วก็น้้ำ
ำ50โอเค เดี๋ยวมาลองทำกันเลยเนาะโอเค โอเคใส่มะพร้าวก่อนเลยใส่มะพร้าวก่อนตามสูตรที่แม่ดูนะ ใส่มะพร้าว
ยืนค่ะ
ใส่มะพร้าวหมดเลย แล้วก็ใส่แป้ง ขวานคลุกค่ะ คลุกแป้งเลยคลุกค่ะเลยค่ะเอามือนั่นแหละคลุกเลยค่ะ คลุกไปล้างมือแล้วใช่ไหม ล้างมือแล้วใช่ไหมคะ โอเคคลุก เอาคลุกแป้งมะพร้าวเข้ากันก่อนนะ โอเคเดี๋ยวแม่จะใส่น้ำนะคลุกใส่น้ำทีละหน่อยเทดูก่อนเทมันเข้ากันหรือเปล่า เอาช้อนก็ได้เอาของใช้มือก็ได้เดี๋ยวแม่ใช้มือ เติมน้ำทีละหน่อย
ก็คนๆที่
ใช่ ให้แป้งมันเข้ากันโอเคไหม เสร็จไหมเนี่ย เราต้องใส่น้ำตาล
น้ำตา
ใส่น้ำตาลไปทำน้ำตาลหน่อยใส่น้ำตาล อย่างขยำเลยน้ำตาลออกอีกใส่น้ำตาล แม่ชอบหวาน ในสูตรเขาบอกใส่80แต่ว่าแม่อยากกินหวานหวาน แม่ก็เลยใส่ เป็น100เลยช่วยแม่ขยำไปให้น้ำตาลละลายนะคะ
นี่
ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ไปขยำให้น้ำตาลละลายก่อน แล้วพอเราคลุกๆแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวไปทอดกันเลยเนาะ โอเค ในสูตรเขาบอกว่าทำแผ่นใหญ่เราก็ทำ อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ หนูอะไรนะ
กินหอมมากเลยแม่
หนูกินหอมมากเลยอยากดูอ่ะ อบแม่เอาแม่ให้ดูไปตรงนี้ ระวังนะเดี๋ยวก็แม่อีก อ่ะอยากจะดูมีคนอยากดูบอกแม่กินหอม นี่นั้นเสร็จแล้ว น่ากินไหมล่ะ
เหมือนยังไม่เสร็จอ่ะแม่
ใช่ อันนึงยังไม่เสร็จ อันนี้ชิ้นเล็ก
ไม่มีหอมไหม
กินหอม น้องขวัญเขากินหอมชอบอยากกินใช่ไหมอยากกินแล้วใช่ไหมโอเครอก่อนนี่จะเสร็จแล้ว ไม่ทำชิ้นเล็กด้วยไง
อันนี้ชิ้นเล็กให้หนูเหรอ
ใช่ หั่นกินชิ้นเล็กก็ได้เดี๋ยวแม่ก็ไปหั่นชิ้นใหญ่ให้มันเป็นชิ้นเล็กอีก
ชิ้นใหญ่ให้แม่เหรอ
ชิ้นใหญ่ให้ขวัญด้วยขวัญก็กินชิ้นใหญ่ได้
ก็แม่จะหั่นให้หนูเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูก็ต้องเป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ที่ใกล้เสร็จนะคะทุกคน
ใกล้เสร็จแล้ว ไฟอ่อนๆหน่อยไฟน่าจะ
ทุกคนกินหอมมากนะคะทุกคน
อยากกินแล้วใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกินกันเลยดีกว่าเห็นไหม โอเค
ไอโฟน
โอเคเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะ โชว์ให้ดูเสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้หน้าตามันเหมือนหรือเปล่าเราต้องชิมก่อน แต่ก็หอม มีคนบอกว่าหอมน้องขวัญลองชิมสิ ไปชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆชิ้นหายร้อนละ เอาถือเองสิ
โอ้ย
ถือเองถือเองก็ได้เอาถือเอง เอาที่หนูเคยกินที่เมืองไทยจำได้ไหม อ่ะ กัด
อร่อย
เหมือนอยู่ ได้อยู่เนาะ เหมือนที่แม่ซื้อเลย ใช้ได้เอาอร่อยอ่ะ นี่
ไม่หมดเลยอะไรอ่ะ
เอาให้หมดเลย
กรอบ
อร่อยไหม ไม่คำน่ารัก กินน่ารักเกินคำเล็กเกิน อร่อยมากเลยอ่ะ ใช้ได้ โอเค ลองมาทำกันดูนะคะง่ายมากเลยมีของแค่ 3-4 อย่าง มะพร้าวนี่ก็หาง่ายไม่ง่ายหรอกที่นี่หายาก <laughs> ไปเจอมะพร้าวแพง คุ้มแล้ว450เกือบ500มะพร้าวเนาะ โอเค งั้นแค่นี้พอก่อนนะคะบอกพี่เขา บ๊ายบายค่ะบอก
บายค่ะกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยค่ะ
กดอะไรนะกุ้งเลยนะ
กดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะคะ โอเคค่ะ อุ้ย บังไม่เห็นเลยขอบคุณค่ะ